สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานมาอีกรอบแล้วนะครับ รอบนี้เราจะมา แจกลูกชิ้นปลานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับใจดีนะครับ วันนี้ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ อุดหนุนนะครับ วันนี้ผมจะแจกให้นะครับ วันนี้แจกโดยพ่อค้าหน้าหวานนี่แหละครับ วันนี้ มาดูกันครับ ครับนี่ก็เป็นลูกชิ้นที่เราจะแจกนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ใจดีนะครับ แจกลูกชิ้นวันนี้อุดหนุนพ่อค้า ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ
แล้วคุณพี่โบเบอร์สาม จะได้ไม่ต้อง ขอบคุณค่ะ
มาเลยนะครับ เออให้ให้เขาเดินมาได้ไหม พี่พี่อ่าถ่ายถ่ายกล้องเลย อ่าลูกชิ้นแจกฟรีนะครับ ขอบคุณครับ ครับ แจกฟรีเดินหยิบเลยครับ คนละชุดลูกชิ้นปลาครับ แจกฟรีนะครับ อยากทานเดินหยิบเลยนะครับ แจกฟรีแจกฟรีครับ โอเคครับ ชิ้นปลาแจกฟรีครับ อยากกินหยิบเลยนะครับ ไม่ต้องอายครับได้กินทุกคนครับร้อนๆครับ ชิ้นปลามาหยิบได้เลยนะครับ คนละชุดคนละชุดครับ แจกฟรีครับ ลูกชิ้นปลาครับ โอเคครับ อ่า ลูกชิ้นปลาครับ คนละชุดคนละชุดครับ หยิบได้เลยนะครับ แจกฟรีวันนี้ ร้อนๆครับ ร้อนนะครับ โอเคครับ หยิบได้เลยนะครับ ร้อนๆครับ โอเค เหลือสองชุดนะครับอ่า ลูกชิ้นปลาให้คนละชุดคนละชุดอ่าขอบคุณครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณพี่ขนมเข่งนะครับ ที่อุดหนุนซื้อลูกชิ้นนะครับ แจกวันนี้ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณพี่มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ